สวัสดีครับ วันนี้จะมาลอง CMD รันผ่านเว็บนะครับ เช็คยังไงเช็คไม่เจอนะ ทะลุ Ghost บี ที ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ FiveM กันโปรทะลุหมดเลย แล้วก็สามารถรันผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยเอาง่ายๆคือเช็คไม่เจออ่าแล้วก็ทางร้านขายปลดแบนด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกันโปร FiveM โดนแบน FiveM ปลดรับปลดหมดนะครับ ราคาย่อมเยาเข้ามาดูได้ในดิสร้านแล้วก็เว็บที่แปะให้ สามารถปรับคีย์ปรับไหลปรับหัวแข็งปรับได้หมดเลยนะครับ ผ่านเว็บ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมให้ดูตัวอย่างแล้วกัน อันนี้คือตัวอย่างเว็บนะครับ เข้ามาใน custom ได้เลย สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอะไร หัวแข็งก็มี เอ้ย หัวแข็งก็มีตัวไหลก็มีนะครับ ปรับตัวไหลสักสิบหกแล้วกัน ผมว่าไหลจะจัดอะแล้วก็กด save ได้เลย ปลด cooldown อ่า ราคาปลด cooldown ราคาอัปเกรดมีให้นะครับ ไม่แพง ชิวๆ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยครับ อันนี้ปรับคีย์นะ ปรับคีย์เป็นคีย์ร้อย ชิวๆ
สวัสดีครับผมคุณแม่
อุ้ยแม่งรังแกคนอื่นไอ้เหี้ยกูยอมไม่ได้
ไปห้องเธอ
สัตว์มาดิเด้
Please don't judge me ว่า I'm
อืมตาย
ไม่ใช่เด็กและครับคุณแม่ ผมนั้นดีไปหมดทุกเรื่องแต่รักลูกสาวแม่แทบแย่
ตายนี่ไม่ตายเหี้ยนี่แข็ง
แม่เธอเองนั้นอาจไม่ปลื้มต้องเข้าใจว่าผมนั้นดื้อใช่เธอนั้น
ตาย
fell in love baby เธออยากรักบนคลื่นฮัลโหลฮัลโหลผมไม่มีคลื่น text ไปหาส่งความคิดถึงภาวนาเมื่อไรจะถึงถึงจะฮอตแต่เราก็
ไม้ไม่ได้ตีก็คีร้อยเหมือนกัน ไม้ไม่ได้ตีก็คีร้อย
หน้าตาดีแล้วมีรถขับคุณสมบัติที่ต้องการ
แข็งโอ้ไหล
Baby girl ว่าผมไม่มีมีแต่เกตเรดผสมยา เสื้อผ้าเองฉันมีแต่แบรนด์ Drip and swag ฉันผสมมา ออกจากบ้านสักทีผม
แข็งปะแข็งปะ
fresh all them hoes อยากผสมพันธุ์ถ้ามาทำให้เธอเท่านั้นอ่ะโอ้
แข็งปะชิวๆ
baby ทำฟรีไปได้คือผมเองที่อยู่กับเบียร์ลืมนะชอที่พิมพ์ไปได้
แข็งปะตายชิวๆ
หัวใจนะไม่ใช่ของเล่นเธออย่ามาทำความทิ้งไปได้
แข็งปะอุ้ย ชิวๆ
ถึงความรักมันจะไม่อิ่มท้องแต่เงินผมพาเธอกินได้ นั่นไงนั่นไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละ
อืมตาย อุ้ย
พูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าการกระทำสวนทางกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีกว่า
โอ้ยแข็งจัดโอ้ย
บอกคิดถึงก็แค่คิดถึงเธอมาอ้างอะไรกันวะ Baby ฉันชอบ Rico เธอชอบแดม Uniqlo Baby girl เธอชอบซิเบียฉันชอบดาวฮูลิโอได้โปรดอย่ามาหลอกฉัน
มาละมาละมาละ
bro เสื้อตัวนั้นที่ผมนั้นเคยใส่ไม่ไม่อยู่ที่คอปก็อยู่ที่ฉัน
อืมโดนกูซะไอ้สัส
มองในวันนั้น baby girl นั้นทันหรือเปล่าตอนนี้ผม smoke weed และมีน้ำท่อมมาเธอจะยันหรือเปล่าผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะถามชอที่ไปที่สุพรรณกันเปล่าทำไมตาเท่ผมเคยทำอย่างที่เขาทำกันเปล่าฉันพยายามทำที่ฉันทำไม่ได้ทุกคนจะว่ายังไงก็
โดนกู โดนกู
ช่างมันเพราะว่าฉันเกิดมาเพื่ออย่างนี้นั่นไงนั่นไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละพูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าเธอสวนทางกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงให้เธอมาอ้างอะไรกันวะนั่นไงนั่นไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละพูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าเธอสวนทางกับคำพูดแบบ
โหโอ้ยแข็ง แข็งแข็ง แข็งวะ อุ้ยอุ้ยแข็งจัดแข็งจัดไอสัตว์เอาดิแข็งจัด อันนี้รันผ่านเว็บนะครับเช็คยังไงเช็คไม่เจอนะ กูแข็งหรือมันตีกันเองเนี่ยไอ้เหี้ย
อายกูโดนโดนผู้หญิงเลวแทง